เปลี่ยนข้อความให้กลายเป็นเสียงโดย Botnoi Voice เข้าไปที่ voice.botnoi.ai หรือค้นหาคำว่า Botnoi Voice จากนั้นกดล็อกอินด้วย Line เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถเข้าใช้งานได้แล้ว โดยใช้ 3 ขั้นตอนในการทำงาน คือ แปะ ปรับ เลือก กดเข้าไปที่สร้างเสียง จากนั้นแปะข้อความที่เราต้องการสร้าง สามารถนำมาวางหรือพิมพ์ก็ได้ ปรับข้อความในการคลุมดำ สามารถเลือกโทนเสียงต่างๆ ได้ถึง 7 เสียง ปรับความเร็ว ความช้า ความดัง ความเบา ได้ตามต้องการ นอกจากนี้ยังสามารถทดลองเล่นเสียงได้อีกด้วย
คุณเคยประสบปัญหาพากย์เสียงหลายครั้ง
สุดท้ายทำการเลือกข้อความที่ต้องการดาวน์โหลดไปใช้งาน หรือสามารถดาวน์โหลดทุกข้อความก็ได้ เพียงเท่านี้คุณก็จะสามารถนำเสียงจาก Botnoi ไปใช้งานได้ ไม่ว่าจะเป็นงานนำเสนอ เสียงภาพประกอบวิดีโอ หรือทำสื่อต่างๆ ตามความต้องการได้เลย แต่ถ้ายังไม่เห็นภาพเรามีตัวอย่างสั้นๆ ให้รับชมกันครับ
คุณเคยประสบปัญหาการพากย์เสียงหลายครั้ง แต่ไม่ได้ตามที่ต้องการหรือเปล่าคะ สวัสดีค่ะ นี่คือเสียงจาก Botnoi Voice ผู้ช่วยที่จะทำให้คุณสามารถสร้างผลงานเสียงได้ง่ายมากยิ่งขึ้น โดยที่มีความสะดวก รวดเร็ว ง่ายและประหยัดค่าใช้จ่าย เพียงแค่พิมพ์ข้อความเท่านั้น คุณก็จะสามารถได้เสียงจากบอทน้อยไปใช้งานได้เลย ถ้าสนใจแล้วมาลองเล่นกันได้ที่ Botnoi Voice กันนะคะ